สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องดูดวงลายมือ ช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปลายมือของท่านผู้ที่จะมีโชคลาภถูกหวยได้ทรัพย์นะครับ ก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ลองแบมือทั้งสองข้างขึ้นมาดูลายมือของตัวเองไปพร้อมๆกันกับคลิปนี้กันได้เลยนะครับ เผื่อท่านใดนะครับที่จะโชคดีมีลายมือเหมือนกับในคลิปนี้นะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันกับลายมือแรกกันเลยนะครับ ลายมือของท่านใดนะครับ ที่มีเส้นเสาและเส้นอาทิตย์นะครับ เส้นเสาหรือว่าเส้นวาสนาก็คือเส้นนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นอาทิตย์นะครับ ท่านที่มีเส้นเสาและเส้นอาทิตย์ที่ยาวสวยแบบนี้นะครับปราศจากเส้นอุปสรรคหรือว่าเส้นที่มาตัดเส้นเสาและเส้นอาทิตย์นี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนี้นะครับ ก็ต้องมีเนินจันทร์นะครับ ที่นูนสวยสมบูรณ์ไม่แฟบไม่แบนนะครับ ในส่วนของบริเวณนี้ก็คือบริเวณของเนินจันทร์นะครับ แล้วก็เกิดมีสัญลักษณ์รูปดอกจันหรือว่าสัญลักษณ์รูปดาวนะครับ เกิดขึ้นที่บริเวณเนินจันทร์นี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้อีกด้วยนะครับ ก็จะแปลว่าดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ บุคคลท่านผู้นั้นก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในทางด้านการแสดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครดาราตลก หรือว่านักร้องรำทำเพลงนะครับ มีหนำซ้ำนะครับกับท่านผู้ที่มีเส้นลายมือแบบนี้ และก็มีสัญลักษณ์รูปดาวในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ยังมักจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่สูง และก็มักจะถูกหวยลอตเตอรี่อยู่บ่อยๆ มีลาภมีลอยเข้ามาอยู่เป็นประจำนะครับ เหมือนกันนะครับต่อมานะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่มีเส้นอาทิตย์ที่ยาวสวยนะครับ เส้นอาทิตย์ที่ยาวสวยในลักษณะ แบบนี้นะครับ และเส้นอาทิตย์นี้นะครับก็ต้องไม่มีเส้นอุปสรรคหรือว่าเส้นใดมาตัดผ่านตัดขวาง หรือว่าไม่มีสัญลักษณ์ที่ร้ายใดๆที่เส้นอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็ในขณะนี้นะครับก็เกิดมีสัญลักษณ์รูปดอกจันหรือว่าสัญลักษณ์รูปดาวเกิดขึ้นที่บริเวณที่เนินของเนปจูนนะครับ และในส่วนของบริเวณนี้ก็คือบริเวณของเนินเนปจูนนะครับ มีสัญลักษณ์รูปดาวเกิดขึ้นที่บริเวณเนปจูนในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ บุคคลท่านผู้นั้นก็มักจะมีลาภลอยโชคลาภอยู่ตลอดเวลานะครับ และจะเป็นคนที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นคนของขวัญใจของมหาชน แล้วแถมก็ยังจะเป็นบุคคลที่จะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอีกด้วยนะครับ และบุคคลท่านที่มีเส้นอาทิตย์ที่สวย แล้วก็มีสัญลักษณ์รูปดอกจันที่เนินเนปจูนแบบนี้นะครับ ก็ยังจะเป็นบุคคลที่มักจะถูกหวยรวยเบอร์อยู่บ่อยๆนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าลายมือของท่านใดบ้างนะครับ ที่มีลายมือเหมือนกับในคลิปนี้นะครับ ถ้ามีผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะท่านก็จะเป็นบุคคลที่จะมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์อยู่บ่อยๆนะครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับ วิชาดูดวงลายมือนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่การนับสถิติของความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับ โปรดให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ